ไปเท เดินดีๆค่ะ อากาศดีไหม
Yeah. It's it's warm.
เดี๋ยวเราไปเทขยะก่อนเนาะทิ้งขยะก่อน
Hello. Oh, it's here. I know where the trash can is.
ชื่ออะไรนะ อะไร
Violet.
Violet โอเค How old?
Four. I'm four.
โอเค
I like to eat grapes.
เดี๋ยวแล้ว
Yeah, yeah, yeah.
ระวังรถนะคะ มีไหม
ถังขยะอยู่นั้น
อ้าวไม่ใช่อันนี้
นั้น
อันนี้ดีกว่ามันใกล้กว่า พูดว่าอะไรอ่ะ ถังขยะอยู่ไหนคะ
มันเป็นตรงไหนเนี่ย Okay, that's good.
ดัน
Cock-a-doodle-doo.
โอ้ร้องเพลงเป็นด้วยนะ Violet เนี่ย Violet right
Bye bye.
โยนทิ้งไปเลย
Happy birthday to you.
โยน Violet ทิ้งไปเลย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
<laughs> ร้องเป็นเพลงให้เพราะๆสิ
ทำแบบนั้นไม่ได้
มาเดินตากแดดทำไมเนี่ย หลบหลบแดดหน่อยสิลูก อากิชอบแดดเหรอ ใส่หมวกเถอะ จะได้เป็นฝาแฝดกันไง Give me your hand. จะอุ้มน้องไปไหนเนี่ย จะอุ้มน้องไปไหนคะ ไม่ได้ยิน เห็นไหมโอ้โหหนาวเนี่ย
ไม่หนาว
เอากี่ไม่หนาว ยายหนาวผู้ยายมาจากเมืองไทยยายก็หนาวหนาว อย่านั่งนะลูกสกปรก
I'm sick.
ไปนั่งที่อื่นไปนั่งที่ไม่ลื่นไม่ลื่นกันเถอะ
But I
ที่โต๊ะไม่ลื่นดีกว่า นะ ไป ตรงไหนพาไปสิลืมละ
ไม่ มันเป็นตรงนั้น
บ่ายสองโมงของวันเสาร์ออกมาเดินเล่นกันนะคะ
It's so hot. It's hot. <laughs>
It's cold.
มันเป็นร้อน
มันเป็นเย็น
มันเป็นร้อนร้อนร้อน
มันเป็นเย็นเย็นเย็น
มันเป็นร้อนร้อนร้อน
ไวเลตหัวเราะอ่ะ เดี๋ยวหมวกหล่น นี่เดินมาถึงตรงนี้นะ ต้องระวังเพราะเป็นถนนนะคะ เผื่อมีรถวิ่งมา
ไม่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 
ไอ้รถคันนี้ทำไมจอดตรงนี้เนาะ
Because it's guest parking.
มาเดินที่ที่มันดีๆ มาเดินที่ดีๆสิคะ เห็นอะไรอ่ะ อย่าไปเหยียบนะ อย่าไปจับนะ ไข่นกเหรอ
My
คืออะไร
uh, um a dead snail shell, but there's nothing in it already left.
นี่เหรอ
I wanna touch it just with like a stick or something.
ช่างเขาช่างเขาเถอะปล่อยเขาเถอะ
No, it's not in live anymore. It's just a shell.
I know.
Also, Bev's coming today.
ทำไมต้องพูดตามอากิตลอดเลยไวเลตเนี่ย พ่อป๊าป๊าซื้อให้เองหรือว่าอากิขอให้ซื้อ
It was Memorial Day.
รู้แล้วน่ะ พ่อซื้อให้
Part.
ตรงเนี้ยเหรอ
Yeah.
ทำไมอยู่ทำไมอากิรู้ล่ะ
Cause
เคยเห็นป้าจอดรถตรงนี้เหรอ
no, he does it all the time.
All the time เลยเหรอ
Yeah.
เอาทำไมมาม่าต้องไปจอดข้างนอก
Mama has to park there because since there's construction over there, that where Mama park.
อือฮึ
That's where Mama parks, so that way Mama need to park there and Papa need to park here.
โอเค
It's so warm.
พูดตามอยู่เรื่อยเลย Violet
Happy birthday to you. Happy birthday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  to you.
<laughs> ไวเลตไวเลตร้องเพราะกว่าอีก ลูกอะไรเนี่ย อากิชอบเก็บจังเลยลูกอันเนี้ย
มันเป็นเบอร์รี่
เบอร์รี่
Yeah.
ไป
ไม่ อากิไม่อยากจะไป
อ้าวไม่อยากจะไป ยายช่วยเก็บไหม
ใช่
เอาเป็นใหญ่ๆเลยไหม
ใช่
อ่ะ ไป
ไม่
ไปใหญ่ๆ ไปพอละ มีมือถือไหมน่ะ ไปไหนต่อ
ไปตรงนี้
อ่ะนั่งอ่ะนั่งก็นั่ง นั่งพักเหรอเหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอ ฝาแฝด ฝาแฝดกันนะคะ วอลเลส วอลเลส <laughs> มันไม่เห็นอากิเราเห็นยาย <laughs> เห็นยายไหม น่าเกลียดมาก ชอบทำหน้านาน่าเกลียด ทั้งๆที่ตัวเองก็น่ารักออก นี่นี่อันนี้ใช่เลยใช่เลย เห็นเห็นเลย ดูสิเนี่ยดูอากิสิ อากิดูทำหน้าน่าเกลียดมากอากิ ไปดีกว่าโกดีกว่ากลัว กลัวอากิ กลัวอากิกิน อากิชื่อเรื่องเรื่องคำทำนายไหม
ไม่อะ
อ้าวก็เมื่อกี้อากิยังอ่านคำทำนายให้ยายเลย
ไม่ยา ไม่ยาไม่ยาไม่ยา
ไม่ อ้าวเราถึงบ้านแล้วเหรอเนี่ย
No. Right there, right there.
ไม่ใช่บ้านเรา <laughs> อย่าหลอกยายยายรู้ <laughs> อากิหลอกยาย บ้านใครเขาก็ไม่รู้ไปขึ้นบ้านเขาได้ไง
ตรงนั้นไปถึง
นี่เรามาที่ สระน้ำ หมามันเห่าอากิแน่เลย
ไม่ไม่อากี
นั่น เห่าเลย
อันนั้นเป็นยายเอา
มันเห่าอากิ
อันนั้นเป็นยายเอา
มันเห่าอากิกับวอลเล็ต
Hold on. What's this?
อุ้ยเขาเปิดประตูด้วย
Yeah.
หมาเขาเขาเอาหมาไปเที่ยวสิถ้างั้นน่ะ ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
ตัวที่อากิชอบ
I try to touch
อุ้ยมีคนมีคนเขาเขาอาบแดดด้วย
ตรงนั้น
นี่ไง
ตรงไหนตรงไหน
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงนอนอาบแดด เห็นยัง เห็นเขายัง
I'm gonna go swimming.
ไม่ได้หรอกแม่ไม่ให้มาแล้วยายแอนฟ้องแม่แล้วว่าเราจะหนีมาว่ายน้ำ <laughs> ยายแอนยายแอนเทคมาฟ้องแอนจี้ ไม่ได้เราว่ายไม่ได้แล้ววันนี้ ไปว่ายบ้านยายแต่ไงเพราะยายแต่มีสระว่ายน้ำแล้วน้ำเขาก็ mix กันด้วย เขาสามารถ mix น้ำได้
Mix น้ำ
ให้ให้
Wait, wait, say it again.
ก็ I say like you อ่ะเอาเอา hot hot กับ cold together.
Oh, they have hot.
A hot water and cold water.
Separated.
Not separate, just one. ทีเนี้ยถึงแน่แล้ว ถึงบ้านอากิแน่ ละ
Can you hold this?
เพราะว่าบ้านอากิร่มมากเลยนะเนี่ย แดดไม่ค่อยส่องตรงบันไดอ่ะ เนี่ยเห็นไหมแดดไม่ส่องตรงบันไดนะวาเลสสนุกไหมคะวาเลสยักหน้าเหรอวาเลสสนุกไหมคะอากิสนุกไหมคะอากิพูดไม่ได้แล้วค่ะ
ไปไปไป
กลับบ้านไปเลย
ไม่ไม่ไม่
ยายอยากกลับบ้านแล้ว
ไม่ไม่
อ่ะแล้วเมื่อกี้ไล่ใครอ่ะไม่แล้วไล่ใครไปไปไปไล่ใคร
ไม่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 
ไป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 กลับบ้านไปเลย
ไปไม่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 
หัวเราะเป็นไหมไวเลสไวเลสหัวเราะทำไม ยายจะกลับบ้านแล้วดีใจใช่ไหม
ไม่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 
เหนื่อย เถียงอากิ
ไม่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 
เจ็บแขน
ไม่ไม่
เถียงกับอากิเหนื่อยมาก Wireless Wireless shut up
ไม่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 
เหนื่อยแล้ว
ไม่ไม่
ไวเลสง่วงนอนยังจ๊ะ
ไม่ไม่ไม่
โอเค งั้นไวเลสอยู่นี่นะ
ไม่
เดี๋ยวยายจะไปนอนละอึ๊บ one two three one two ช้าๆลูกเดี๋ยวหล่น อ้าวผิดบ้าน <laughs> แกล้งอีกแล้ว แกล้งทำมันแกล้งอีกแล้ว แกล้งป่ะเนี่ย แกล้งทำผิดป่ะเนี่ย แกล้งเดินผิดป่ะ ถามจริง แกล้งหรือลืม
ลืม
ไม่จริงอ่ะ ตัวแค่นี้ลืมแล้วเหรอ นี่ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร
Angel.
Angel เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่คิวปิดเหรอ
No, it's called an angel.
โอเค หลับคาประตู Can Can I hold this one?
No.
You got it? Good job. <laughs> เข้าบ้านแล้ว